อืมอืม เล่นน้ำแบบเบาๆ เรียบร้อยดินลงสระเรียบร้อย โอ้โห โอ้ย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  โอ้ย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  ตูดโด่งอีกแล้ว <laughs> ตูดโด่งอีกแล้วแจง โอ้ยดูดิน ดูดินสิ <laughs> จุ๊บแจงเป็นช้างที่เล่นน้ำแบบไม่เปียกทั้งหลังนะคะเดี๋ยวเราดูนะคะ
นอนลงไป เออสิ นอนลง เออนอนลง เออนอนไปดิเออ เออรับไปรับรับรับเออรับไปรับเออ
<laughs> ดินดูดินสิ
เออรับไป รับอีกแล้วรับไป
หลับอีกข้างหนึ่งแจงจะได้เปียกทั่วหลัง
รับอีกแล้วรับอีกอีกข้าง เออรับไปเออรับลง
<laughs>
รับลงเออเออรับไปเออที่รับไป
โอ้เปียกแล้วเปียกแล้ว
เออที่รับลงไป รับลง รับลงไปอีกที
ยังยังเปียกไม่หมดยังเปียกไม่หมด
รับลงไปเถอะ
โอ้เป่าน้ำเป่าน้ำ
นอนลงไปรับมาแล้ว เล่นมาแจ้งจนแจ้งรับลงไปแล้ว เออรับลง
ขาหลังขาหลังหลังยังหลังยังด่างๆอยู่เลยแจง
รับลงไปดีๆ
โอ้ยเยอะเยอะ
รับลงไป ไป นอนลง
โอ้ยกวนกวนน้ำกวนนะ
นอนลงนอนลงไป นอนลงนอนลง
ไปนู่นแล้ว
เออเออ
โอ้ ว่ายน้ำมาเลยแจงโอ้ตัวโดงมา แจงบอกแจงกำลังดำน้ำมาอยู่ แจงดำน้ำมาจากมุมนู้นมานี่นะคะเมื่อกี้เดินตูดโด่งมาเลย สงสัยเขาคิดว่าเขาจมทั้งตัวมั้ง
นอนลงนอนลง
แต่จริงๆคือตูดโด่งอยู่ นะใช่หลังยังด่างๆอยู่นิดเดียวนะไม่หมดไม่ทั่วหลัง โอ๊ยโอ๊ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแจงด่างๆตรงนั้นน่ะเห็นไหมนั่นนั่นนั่นโอ้ดูดำน้ำได้นานมาก อุ้ยแจงดำน้ำได้นานมากทุกคน ว้า สนุกมาก <laughs> ควายแจ็คเล่นน้ำโอนห้าร้อย เขาบอกว่าแม่เอาเดี๋ยวไม่สบายนะโอ้ยโอ้ยลูกสาวเราดำน้ำอีกแล้ว สงสัยเป็นนางเงือกน้อย นางเงือกน้อยกำลังดำน้ำอยู่นะคะ โอ้ย โอ้ยดำได้นานมาก นนนนกลมๆอยู่ตรงมุมสระนู่นนะคะ นางเงือกน้อยลอยไปลอยมา เอ้ย อืมน้ำดำหมดเลยจุ๊บแจงไปเอาดินมาลง นางเงือกน้อย นางเงือกน้อย โอ้ โหเดี๋ยวเขาดำน้ำวันนี้เขาดำน้ำ สงสัยก็ดูปะการังอยู่ข้างล่างจะมีปะการังนะคะ <laughs> ดำน้ำดูปะการังบ่แจงอุ้ยขนาดขาวขาวดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แจงบอกไม่ให้แม่ยืนบนสระหนู ดูท่าดูท่าดูท่ายกขาหลังขึ้นมาอีก <laughs> โอ้โหกลัวน้ำกลัวน้ำ <laughs> ดูท่าดูท่ายืนยืนขาหลัง เปียกหมด นี่ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะจะลงบอกไปดูนั่งสิแจงมันจะเท่เกินไปแล้ว <laughs> ดูท่ากันสิมันจะเท่เกินไปแล้วนะ อืมอืมทำแบบไหนอีก แบบไหนอีกอืม ดูท่าเขาดูท่าเขาดูซิเขาจะทำแบบไหน <laughs> ดูสิ เอา เอา เอานิ่งเลย อืม นี่ชอบเวลาใจเกียงแบบนี้มากเลยน่ารักมากเลยเหมือนนอนหนุนหมอนอ่ะ <laughs> ดำน้ำไปแล้ว วันนี้ดำน้ำเก่งมากแจง สงสัยปะการังสวยมากข้างล่าง เดี๋ยวเขาดำน้ำอยู่ ขึ้นมาหายใจแป๊บ <laughs> ดำน้ำอีกแล้ว ขึ้นมาหายใจแป๊บ อุ้ยแจงดำน้ำได้นานเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองนับ ว่าแจงดำน้ำได้กี่นาทีวินาทีโอ้ยตูดโด่งขึ้นมาแล้วเนอะเนอะเนอะ ชืบว้าหายใจเฮือกใหญ่ <laughs> ทำอะไรนั่น กำลังจะขึ้นกำลังจะขึ้น ก้าวขาขึ้น ปึ๊บอืม อย่าบอกว่าง่วงนะแจง เล่นน้ำขนาดนี้ยังทำหน้าง่วงอีก เอ้า เป็นอะไรคะนางเงือกน้อย นางเงือกน้อยเล่นน้ำอิ่มหรือยังคะ โอ้ นางเงือกบอกยังไม่อิ่มนะคะ โอ้ยขาหลังไปหนึ่งที นิ่งนิ่ง เอ้ยนางเงือก มาเล่นได้นานแล้วนะคะมาเล่นได้ เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ หนูมาไลฟ์ตอนได้สี่สิบเจ็ดนาทีแต่ว่าแจงเล่นไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ เอาได้อุปกรณ์มาอีกแล้วไปเอาไม้อะไรมาอีกแจง เดี๋ยวจะลำกระบี่กระบองให้ดูโอ้โหโอ้โห โอ้โหตีน้ำ ไม้แค่ฟัน ไม้แค่ฟันมาแจงเอาแค่ฟันแป๊บหนึ่ง แค่ฟันก่อนแจงบอก อืมอืม เก่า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 หักหักป๊อกหักกำลังหักไม้นั่นนี่ อืมอืม อืม ดูสิดูสิ ข้างหนึ่งหนีบอีกข้างหนึ่งหัก พยายามหักไม้อยู่ โอ้ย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 ไหนละไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วหนูจะหักทำไมล่ะแจงดูเขาพยายามหักไม้ที่อยู่ตรงขาเขาข้างล่างนั้นนะคะ
อืม
อืมอืม อืม อืมไม้แคะฟัน
มา เฮ้ย มา
เนาะมันจะบาดเอาหนังนะ
เออมา มามาเข้ามา
อันนี้เนี่ยเป็นด้ามไม้กวาด
ตามไป
ด้ามแปรง มาให้พ่อเก็บเลยกลัวมันบาดหรือ <laughs> จะถึงก็ไม่ถึง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอึ๊บโอ้ ขึ้นมาแล้ว
ถอยไปถอยเลยถอยเลย ถอยอยู่เลย
ดูท่ายืนดูท่ายืนนี่ดูเขาเอาหางตีน้ำอยู่ feel แบบว่าครีบแบบเป็นเป็นครีบของนางเงือกนะคะเอาหางตีน้ำอยู่ อืม ท่าอะไรของเธออีก โอ้ยเนาะดูท่าของเขาสิ
ดูถอย
แจงลงบันไดก็ได้แจง แจงบอกลงทำไมบันไดมันไม่เท่ ต้องลงแบบนี้ ซึ่งบันไดอยู่แค่ตรงนี้นะคะ อืม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กำลังคันพุงอยู่โอ้ย โอ้ย นี่ดูท่าดูท่า โอ้ คลื่นยักษ์ คลื่นยักษ์คลื่นยักษ์ หนูดำน้ำอีกแล้ว วันนี้รับบทนางเงือกมากเลยนะคะดำน้ำเก่งมาก แคปภาพ ดาราแป๊บ <laughs> ดาราสาว อืม สนุกสุดๆนะคะ จุ๊บแจงชอบเล่นน้ำตื้นๆแบบนี้นะคะน้ำลึกๆไม่กล้าเล่น แจงบอกเล่นแค่นี้พอเมื่อก่อนกล้าเล่นน้ำแค่หน้าแข้งเอ้ยเท่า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 เข่าเท่าหน้าแข้งอะ ตอนนั้นที่น้ำท่วมนะคะ ดำยังไงก็ไม่มิดใช่นะคะสระเราลึกแค่เมตรยี่สิบนะคะจุ๊บแจงก็สูงสองเมตรกว่าแล้วมั้งนี่ ไม่หนาวไม่หนาวนะคะที่นี่อากาศร้อนแล้วนะคะ อึ่งลึงมาก <laughs> ชอบเวลานั่งแล้วเหนียงออกมา <laughs> วันนี้เล่นคุ้มมากนะคะชั่วโมงกว่าแล้วมั้งนี่เล่นได้ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเล่นเสร็จนะคะเราก็จะให้แจงอยู่ที่นี่ก่อนแล้วก็ตอนเย็นค่อยมารับกลับนะคะ เดี๋ยวรอแม่หมวยมาก่อนค่อยให้แจงอยู่กับหมวย เฮ้ยเดี๋ยวเขานอนจิ อืมเดี๋ยวเขานอนจิเมื่อกี้แจงพ่นน้ำมีสายลุ้งขึ้นด้วย แจงถามหนูมุดน้ำมีใครเห็นหนูไหมไม่มีใครเห็นหนูเลยลูก <laughs> มุดมุดแบบหายไปสนิททั้งตัวเลยเมื่อกี้อ่ะ <laughs> ตอนแรกน้ำใสมาก ตอนนี้น้ำเราผสมดินไปที่เรียบร้อยนะคะจุ๊บแจงไปขนดินมา <laughs> สนุกโคตร happy มาก เขานั่งเฝ้าลูกสาวอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ในร่มเมื่อกี้ต้องยืนตากแดด เรากินนมทิพย์ก่อนใช่นะคะ โอ้ย คุ้มสุดสงสัยคิดถึงสระ ไม่ได้มาเล่นหลายวันแล้วนะคะช่วงนั้นหนาว
โอ้ย โอ้ย
ตรงนั้นมันมีท่อนะแจงนะนั่นนั่นนั่น
โอ้ย เป็นที่เปิดน้ำที่โอ้ย
อืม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  อืม พอแล้วบอก อืม ออกมาแล้วนะคะ จะลงบันไดก็ไม่ลงให้มันสุดนะแจง จึ๊บอ่ะจึ๊บไป